ใครที่กำลังมองหา วีออสแสนกว่าบาทนะครับ อ้ำหามาให้แล้วจัดมาให้แล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกับอั้มรถบ้าน168อีกแล้ว หรืออั้มวีออสนะครับ บอกเลยนะครับพี่ๆ ใครหา วีออสรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ มาจัดคันนี้ได้เลยนะครับ คันนี้นะครับผมอยู่กับ Toyota Vios Gen 2 นะครับ หรือว่า Vios เห็บหมานะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาได้ฉายานี้ น่าจะเป็นแบบว่าทรงมันป้อมๆกลมๆเนาะนี่คันนี้เป็น 1.5e นะครับ ไม่เคยติดแก๊สปี 2010 นะครับ บอกราคาก่อนเลยนะครับ เอาไป 149,000 บาทครับพี่ไม่ถึง150,000นะครับ ได้รถสวยพร้อมใช้งาน ผมบอกเลยนะ รถมือ2 10 กว่าปีนะ สีเนี่ยเขาก็มีการเก่าซีดบ้าง คันนี้เก็บสีมาให้รอบคันครับพี่ ผมบอกเลยสวยพร้อมใช้นะครับ ไม่มีริ้วรอยสีนี้บอกเลยให้ 100% นะครับ มาดูนะครับถัดมา คันนี้เบิกแม็กใหม่ยางใหม่นะครับพี่ล้อเนี่ยได้เป็นล้อ Spoon ขอบ 15 ทรงสวยๆแบบนี้ ล้อเนี่ยเป็นล้อใหม่นะครับ ยางก็เป็นยางใหม่เหมือนกันพี่ๆยางเนี่ยได้เป็นยางคัมโฮยางเกาหลีนะ ไม่ใช่ยางจีน เอาไปใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูซีรีส์ให้นะครับ คันนี้ได้เป็น 195/55 ขอบ 15 195 คืออะไร 195 ก็คือหน้ายางนะครับ ส่วน 55 เนี่ยคือแก้มยางความสูง ซึ่งเอาไปใช้งานเนี่ยขับขี่เขาจะได้ความนุ่มนวลนะครับ นุ่มนวลวัยรุ่นก็ได้นะครับ หรือว่าผู้สูงอายุอยากจะขับมีความนุ่มนวลแล้วได้เท่ไง ได้ล้อแม็กดีกว่าล้อกระทะครับพี่ๆ มาถัดมาเลยเมื่อกี้คุยเรื่องสีกันแล้ว ไฟหน้าขัดให้ใหม่ใส่ปิ๊ง ไม่ได้ว่าขัดธรรมดานะ ล้างเลนเลยพี่เอาไปใช้งานกันอีกยาวๆนะ มาดูกระจังหน้านะครับ กระจังหน้านี่เป็นรุ่นเบลต้านะครับ เปลี่ยนมาให้ใหม่แต่งซิ่งๆ มันจะได้เข้ากับสีล้อแม็กครับพี่ๆ มาดูเรื่อยๆเลยนะครับแพนดูรอบคันสวยนะครับ บอกแล้วว่าสีสันสวยงามพร้อมใช้เลยนะครับ และที่สำคัญครับพี่ๆคันนี้นะครับ คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยกะระยะให้ด้วยนะครับสำหรับนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ยังถอยไม่เก่งเนี่ยเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยกะระยะให้ด้วยนะครับ บางทีนะ เข้าใกล้วัตถุมีมอไซค์จอดขวางอยู่ ก็จะปลอดภัยครับผมลด การเสียหายนะครับ นี่มีถาดท้ายไปด้วย โอ้โห แม่คุณเอ้ยสุดยอดสำหรับแม่บ้านนะที่ชอบจ่ายตลาดซื้อกับข้าว ซื้อหมูซื้อปลาบางทีซื้อมามันจะมีพวกน้ำหกอะไรเงี้ยเอาผ้าชุบน้ำเช็ดได้เลยจ้ะ มาดูภายในกันกว้างขวางเนาะ นี่มียางอะไหล่ไปให้ด้วยครับพี่ๆยางอะไหล่ไปให้ด้วยนะครับ เครื่องมือครบๆเลยนะครับ ใครหานะ แล้วช่วงนี้ฝนตกพี่ครับแสนกว่าบาท เก็บสีมาให้รอบคันแม็กใหม่ยางใหม่ คุ้มไหมว่าคุ้มไหมยังไม่พอครับมาดูข้างใน หุ้มเบาะหนังให้ใหม่ทั้งคันพี่จ๋า แผงประตูก็หุ้มใหม่นะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับ สวยนะครับ ข้อดีของเบาะหนังคืออะไรครับพี่ๆเขาไม่เลอะเทอะนะครับ ไม่อมฝุ่นด้วยนะครับ ไม่อมฝุ่นด้วยสำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้นะ นี่ครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ เป็นมือหมุนไม่มีแล้ว เป็นไฟฟ้า 4 บาน บานคนขับได้ออโต้ มีเซ็นทรัลล็อกนะครับ ถัดมาครับพี่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ายังไม่พอครับ ได้พับไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบาย เกียร์ออโต้นะครับ ใช้งานในเมืองนะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้ปวดแข้งปวดขานะครับ บางคนนะพี่เหยียบคลัตช์จนนะ กระดูกนะ อะไรนะ กระดูกทับเส้นประสาทประสาททับเส้นกระดูกนะครับ งงไปหมดแล้วนะ วิทยุเดิมโรงงาน คันนี้เลขไมล์เพียงแสนกว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะพี่นะ ได้ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ห้องเครื่องล้างความสะอาดให้ใหม่นะครับ ซุ้มโช้คหน้าซ้ายขวาเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักนะครับ ย้ำอีกที สนใจคันนี้นะครับ เอาไปเลยนะครับ 149,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อนะครับ 099-342-9144 รถอยู่นนทบุรีนะครับ บางบัวทองนะครับ มาไม่ถูกนะครับพี่โทรมาเลยนะครับ หรือว่าทักมาสอบถามกันได้ Line แอดช่องทางการติดต่อนะครับ @aum168 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ นี่ครับพี่ป้ายหน้าร้านแบบนี้เลยสีเหลืองๆแบบนี้นะครับพี่ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจรถมือสองสภาพดีนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยกับอั้มรถบ้าน168 สวัสดีครับ